เสร็จแล้ว เนี่ย หนึ่ง สอง สาม เนี่ย เห็นไหม ลองกดดูของตัวเอง เราก็มาดูอย่างเงี้ย เนี่ย ได้แล้ว คือเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้คือได้ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ได้แล้ว
ไหน หนึ่ง สอง สาม มึงวะ
ลองกดดูของตัวเอง โอเค ผมออกแล้วนะ
เออ
มา
ภาพไม่ชัดเว้ย
มันไม่ชัดหรอก เนี่ย ได้แล้ว คือเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้คือได้ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ได้แล้ว
ไหน หนึ่ง สอง สาม มึงวะ
ลองกดดูของตัวเอง สตรีมมันต้องเน็ตแรงอะ
เออ เออ มันต้องตีมันเนี้ย
30 เมกขึ้นอะ มา
ภาพไม่ชัดเว้ย
มันไม่ชัดหรอก
แล้วกูปิดที่กูสตรีมอยู่ได้ปะ
ปิดสตรีมอะนะ
ไม่ใช่ ก็ออกจาก Google อะ
ไม่ได้
เอา กูออกไปแล้ว
เอาไว้ แต่พี่ยังไม่กดปิดไอ้นี่ใช่ปะ
อืม
ปิดตรงการควบคุมอะ ยังไม่ได้ปิดใช่ไหม
อืม
ที่มันเป็นตัวสีแดงๆ อะ
เออ ยัง
ยังมันก็เล่นอยู่งั้นอะ
มึงลองเข้า YouTube ดูดิ กูส่งลิงก์ไปในนี้แล้ว
มันก็กำลังเล่นอยู่ มันก็เป็นพี่กำลังไอ้นี่อยู่ กำลังเลือกยาเลือกเกราะอยู่
ลองดูดิ ดูเรื่อยๆดิ
ดูอยู่เนี่ย
เน็ตมันวิ่งช้าว่ะ
เซิร์ฟอะไร
มึงเห็นปะมึงดูดิ
เห็นอยู่แต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟอะไรเนี่ย
ล็อกกี้เอ้ย
เออล็อกกี้
โดนเวียดยิง ต่อไปมันก็ลื่นเลยเว้ยลื่นบืดเลยอะลื่นบืดเลยอะ
ตำรวจที่ใหม่
ฮะ
เอากี้ไงได้ลงไปเล่นด้วย
เออลงมาดิ ดูอยู่ปะ
ดูอยู่ มันก็
กูถึงไหนแล้ววะ
ลื่นอยู่ ฮะ ตอนนี้เข้าเกมมาแล้วไม่รู้ถึง
เฮ้ยเข้า YouTube แล้วเข้าของตัวเองยังไงวะ
ก็กดไปที่ channel ตัวเอง
ช่องฉัน
เดี๋ยวนอนละพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน
เฮ้ยเข้า YouTube แล้วเข้าของตัวเองยังไงวะ
เดี๋ยวดู YouTube พี่ไปด้วยก็กดไปที่ channel ตัวเอง
โหนี่ละครก่อนหลับเลยไอ้ต้นสตรีม
คือ
เฮียจิ๊กจี้
เพราะอยู่ในนี้คนเดียว จะเอาบ้านไหนอะเพื่อน ไอ้ดอนก็มาวะ ดอนในเกมอะ
เหมือนไฟล์จะเสียครับ
ไฟล์กูอะ
ไฟล์เกมอ่ะมันจะต้องลงใหม่
เออ
พี่
เคยเป็นปะ
ครับ
พี่ stream
นะ
FPS พี่เหลือ30เหรอ
เออ
18อะ
ฮะ ที่เป็นในเกมกูก็เท่าเดิมนะเว้ย ลดมาหน่อย
30อะ
เออ
ใช่อ่ะ
เออทำไมไม่นี่วะ เบี้ยกูเท่าเดิมเลยอะ กูกำลังจะชาร์จคนด้วยล่ะ
มันแหลกอยู่นะ
หืม กูเหรอ มันก็ตกเป็นบางครั้งนะ
ถ้าหลุดอีกคือกูเล่นไม่ได้นั่นไงหลุดอีก
โดน SP ยิงเอา
กูรอดปะล่ะ
รอดดิ
เพราะ กูตั้งโล
ตั้งโล
มันแหลกปะ
แหลกนิดนึงตอนวิ่งตอนโดนยิงอ่ะ
แต่กูเห็นไอ้เฮียนี่แหลก ยิงแห้งเลย
กูโดนแอดเล่นก็ให้แล้วไอ้สัตว์เล่นไม่ได้
แอร์เล่นคืออะไร
เอามาโดนแผ่นมาครับ
โอ้เป็นไงโอ้โถ stream สดครั้งนี้ได้ VS เลยหนึ่งกระบอก
ยังไม่เห็นเลย
เอาแม่งแต่งของดี
เย้ยิงหัวทิ่มเลยเว้ย แห้งเร็ววะ
โหดปะล่ะ
ไม่โหด
เดี๋ยวกูจะพาไปที่ที่กูเล่น VS ประจำ
พี่เอายาไว้เลข5
ครับ
พี่เอาไว้พี่แรงไงวะ
ไม่
เย้ได้ PS ด้วย
ยากตรงไหน มึงงงว่าเวลากูกระโดดแล้วก็ตัวซี
ไม่กระโดดไอ้ไม่งง
กูว่ามึงว่าคนดูจะงงปะล่ะ
ไม่งง มัน พี่มันน่างงตรงไหน
หืม ถ้าแบบมันกระตุกมันจะงงมั้ย โอ้
ใส่ทุกอย่างเลเซอร์ก็ใส่ แล้วพี่ไม่ใส่เกราะ
เกาะมันกาก นี่ที่สุด ถ้าไม่มีคนเห็นอะสูตรเลยตรงเนี้ย ผมบอกยืนนิ่งเลย บู๊ดีกว่านะ
ดี มันดีเลย์10 วินี่หว่า
อื้อหือ อยู่ข้างหน้ากูนี่เอง
อ้าว
งงปะ
พี่ตายแล้ว พี่เพิ่งจะตายเนี่ย
เซิร์ฟมันไม่มีคนไม่อยากเล่นล็อกกี้อะ จะเล่นโหดๆให้ดูมา อืม อืม
ไปแล้วพี่นอนแล้ว
เพิ่งนี่ดูกูก่อนดิ
พรุ่งนี้เจอกัน โอ้
อ่ะดูกูแป๊บนึง
ดูอยู่ ดูเสร็จแล้วเนี่ย โอ้ ตายอย่างเดียวโดนพี
โอ้ยแม่งเล่นไม่ได้จบข่าว
นี่มึงดูเนี่ย เอาแห้งเลยไอ้เหี้ย
เอากูเกิลยิงเหรอ
อืม เอากูเจอเลย
พี่แหลกจัง
ไปนะ
พี่ตายยัง
ยัง
เล่นกูเกิล
ทำไมอะ กูเกิลต้องตายเหรอวะ ยิงหาเหี้ยอะไรครับ กูสไนด์ข่าวนะเว้ยเวียมันไม่ชอบตรงที่มีสไนด์เนี่ยแหละ เล่นไลน์อยู่
ผ่านไป12 ชั่วโมงอะได้12 นาที
ฮะ มาเล่นกันบ้านไหน บ้านนี้ได้ดิ เชื่อมีสองคนอะ ดูจังหวะเมื่อกี้ ดูจังหวะเมื่อกี้
ไหน
จังหวะบวกเมื่อกี้แหลกวะ
เย้ ยิงหัวเว้ย
โอ้โห แม่งมาเอาคืน
ไปละพี่ พรุ่งนี้เจอกัน
เมื่อกี้เด็ดปะ
เด็ดดิ ยิงหัว
ปั๊มยาแล้วนะ
อ่อน เออ ยังอ่อนอยู่ ละเล่นละเล่น ไปละ นอน
มัน
บ๊ายบาย
มันใช้ได้ไหม
เออ แต่มันยังแหลกๆ อยู่เลยอะ
หยุดนะ